ห้องแห่งความลับได้ถูกเปิดออกแล้ว นี่คือห้องน้ำในคอนโดนะคะ จะเห็นว่ามันเล็กมากๆเลย คราวที่แล้วที่เปิดรูมทัวร์ไปก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากนะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาจัดห้องน้ำใหม่นะ ให้ที่มันรกๆเนี่ยมันดูดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะของนะคะ ที่ซื้อมาเตรียมแต่งห้องน้ำนะ ห้องน้ำเราค่อนข้างจะเล็กแล้วก็แคบนะ คิดว่าไม่น่าจะแต่งอะไรได้มากนอกจากจัดพวก prop แล้วก็คุมโทนอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้คือของเป็น prop อะไรเงี้ย ก็จะมีแบบขวดแชมพูถ่ายแชมพู แล้วก็มาใส่ขวดเหมือนพวกตามโรงแรม อันนี้เนี่ยเป็นขวดสบู่นะคะ ซื้อมาจากโฮมโปรน่ารักดีนะ คือตามหาขวดสบู่แบบเนี้ยนานอยู่เหมือนกัน วันที่ไปซื้อเดินอยู่ 5 ชั่วโมงอะทุกคน <laughs> ที่จะหาไอ้ขวดพวกเนี้ยเนี่ย ถัดไป นี่อะไรเอ่ย อ๋อ มันคือขวดอะคิดว่าจะเอามาใส่แบบปักดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ แจกัน <laughs> ส่วนใหญ่นี่เป็นงานแบบงานเซรามิกล้วนเลยนะเนี่ย นี่ก็แจกันอีกแล้ว อันนี้เป็นตะแกรงนะคะ เอาไว้ใส่พวกสบู่ต่างๆ ติดตรงผนังนะ ก็ซื้อมาจากอีเกียนะ ที่วางของในห้องน้ำเรามันน้อยมากๆเลยอะส่วนใหญ่จะวางไว้ว่าแบบชักโครกอะไรเงี้ย แล้วก็มีที่วางของตรงหน้ากระจกแค่นั้นเองนะ ก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ ก็วางพวกแบบขวดเหล่านี้นี่แหละ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ห้องน้ำกันดีกว่านะโอเคทุกคนตรงนี้ก็คือโซนที่แบบล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างนี้นะ น่าจะเคยเห็นกันแล้วใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะวางของได้จำกัดก็คือวางได้แค่นี้เองนะ อันนี้ก็เป็นกระจกธรรมดาไม่ใช่ตู้นะ ตอนแรกเราก็ตั้งใจว่าอยากจะเปลี่ยนอันเนี้ยให้มันเป็นตู้กระจกที่เปิดออกมาแล้วก็ใส่ของได้ แต่ว่าตู้พวกนั้นน่ะเหมือนมันต้องติดตั้งมาตั้งแต่ตอนทำคอนโดอะเพราะว่ามันต้องฝังเข้าไปในผนังอะเพื่อที่จะให้มันรับน้ำหนักพวกสกินแคร์หรือของที่จะใส่ในนั้นได้ แล้วก็แบบไม่ได้อยากให้มันแบบเป็นงานอะไรยิ่งใหญ่เลยขนาดนั้นน่ะ ก็เลยโอเคกระจกนี้เอาไว้ตามเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดตรงนี้ใหม่ เราจะเริ่มจากการทำความสะอาดก่อนดีกว่า มา เราว่าก่อนอื่นต้องเคลียร์ของพวกนี้ออกไปก่อนนะ เพื่อที่เราจะแบบทำความสะอาดแล้วก่อนนะ เราจะใช้อันนี้นะคะ มันเป็นเหมือนฟองน้ำทำความสะอาดจากไดโซะอะ จะเป็นฟองน้ำเมลานีนอะไรเงี้ย เอาไว้ขัดพวกคราบ แล้วก็ใช้แล้วก็ทิ้งได้เลย แล้วก็ชุบน้ำนิดนึงอะให้มันแบบชุ่มๆหน่อย รีวิวฟองน้ำจ้ะ โฟกัสโฟกัส
Slow it down. There's no need for us to rush it.
ไอ้ยา สกปรกมากอะเฮ้ย
'Cause we're past the cold. So why stay and just repeat it now? Yeah, oh. We dream about our things being alright, but we freeze when it's all up to us. So let's fight it, make a stand and try it. Everything will matter.
มาจัดตรงนี้ใหม่นะคะ ตั้งใจว่าอยากจะมาวางตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ใส่ดอกไม้
There's no way to hide it, 'cause everything will matter.
ก็เดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์ลงไปนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่เราทำเองนะ ก็ติดลงไปอย่างนี้ให้มันดูเป็นแบบขวดวินเทจนิดนึง แต่คือโซนตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้โดนน้ำเท่าไหร่อยู่แล้ว เราก็เลยแบบสามารถที่จะติดสติกเกอร์อย่างนี้ได้นะ แต่ว่าถ้าใครเอาไปแต่งตรงที่แบบโดนน้ำบ่อยๆ อาจจะต้องใช้สติกเกอร์หรือว่าเคลือบสติกเกอร์ที่มันกันน้ำนะคะ
I can hear the sound, and I know that it's alarming. Yeah.
มาจัดกันเถอะ อันนี้เราไปได้มาจากตลาดน้ำนะคะ มันเป็นกระบอกไม้สานนะ คืออันเก่ามันจะเป็นไซส์สั้นนะ รู้สึกว่าใส่แล้วมันแปลกๆอ่ะ ก็เลยไปซื้อไซส์ยาวมานะคะ จะเอามาใส่พวกแบบเนี่ยยาสีฟันนะ อันนี้เป็นยาสีฟันของ Welldent แล้วก็สเปรย์ดับอากาศนะคะของ W Des Room กลิ่น April Cotton อันนี้เนี่ยต้องซื้อจากเกาหลีนะ ที่ไทยไม่รู้ว่ามีร้านพีหรือเปล่า กลิ่นมันหอมมากเลยแล้วก็สดชื่นดีนะคะ อันนี้นะเป็นแปรงสีฟันที่เราซื้อมาจากไดโซะที่เกาหลีนะคะ มันก็จะเป็นแบบเรียบๆอย่างนี้ อันนี้ก็ซื้อมาจากไดโซะเกาหลีเหมือนกัน โฟมล้างหน้านะคะเมื่อกี้จะเห็นว่าโฟมล้างหน้าเรามีหลายตัวมากๆเลยที่ใช้อยู่ใช่ปะจะเอาออกไปนะเคลียร์เหลือแค่นี้2ตัวตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเป็น Cetaphil Gentle Skin Cleanser ตอนเย็นเป็นของ The Face Shop Yawadam Deep Moisturizer นะคะ อันนี้เป็น Cleansing Balm นะ เป็นเทียนนะกับที่วางเทียนที่ซื้อมาจากอีเกียนะคะ คือมีเพื่อนๆบอกว่าที่อีเกียไทยอ่ะก็มีเหมือนกันนะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะวาง hand cream ไปด้วยนะ อันนี้เป็น hand cream ของบิซูบิซูกลิ่น In Full Bloom นะคะ เป็นกลิ่นแนวแบบกุหลาบกุหลาบหวานๆแล้วก็แพ็กเกจของเขามันจะเป็นแบบแนวหลอดๆอย่างเงี้ยดูวินเทจดีนะ แล้วเราก็มีอันเนี้ยมันเป็นถาดแก้วรูปหอยอะน่ารักดีนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาวางไว้ตรงนี้นะ เพราะว่ามันเข้ากับพวกโซนนี้ดีอะแล้วเดี๋ยวจะเอาสบู่นะมาใส่นะ อันนี้เป็นสบู่ของบิซูนะคะ คือมันจะเป็นเหมือนลายใหม่ของเขาอะแต่ว่าเราจำไม่ได้ว่านี้มันเป็นกลิ่นอะไรนะ กลิ่นมันจะหอมๆสะอาดสะอาดนะคะ ต้องลองไปดมดูมันจะมีแบบพวกดอกไม้ใบหญ้าผลไม้ต่างๆนะ แล้วแต่ละกลิ่นอะไรเงี้ยมันก็ช่วยบำรุงแบบไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ข้างบนก็จะประมาณนี้
Strains of violet rays coming over me.
โซนถัดมานะคะ มันเป็นโซนชักโครกนะ ก็เดี๋ยวจะเคลียร์ด้านบนนะทำความสะอาดเหมือนเดิม
I never knew your thoughts were about me. Must have been dreaming it all, 'cause I couldn't see. It's over me.
ข้างบนนี้นะคะ เราจะวางเป็นลำโพงไม้ อันนี้เป็นลำโพงไม้นะ ที่ซื้อมาจากไดโซะเกาหลีเหมือนกันนะคะ มันก็ช่วยให้แบบเวลาใส่โทรศัพท์ลงไปอะเสียงมันจะก้องกังวานขึ้นนะ แล้วอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ยเสียงมันก้องอยู่แล้วอะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเอาสบู่เนี่ยมาถ่ายลงไปอย่างนี้นะ อันนี้เป็นต้นปลอมนะคะ ซื้อมาจากจตุจักรนะ ไม่กล้าเอาต้นไม้จริงมาไว้ในห้องน้ำกลัวมันจะอยู่ไม่ไหวนะ
We could go further than we used to go. 'Cause now I know that I still look at us like before.
จะติดรูปลงไปนะคะ ข้างบนชักโครก อันนี้เนี่ยเป็นรูปจากร้านเพนนิตนะคะ ก็เป็นร้านที่มินทำกับเพื่อนนั่นแหละ มันเป็นกรอบที่ไม่มีกระจกนะ กรอบไฟเบอร์ไม่ใช่กรอบไม้ มันก็จะลดน้ำหนักของกรอบรูปไปได้เยอะมากๆเลยแล้วมินก็เอา ไม้กระดานข้างหลังมาออกไปด้วยนะแล้วก็ติดเป็นกาวหมากฝรั่งแทน มันจะแบบน้ำหนักเบาติดกับผนังง่ายนะ เหมาะกับคนที่ไม่อยากเจาะผนังนะ
Must prepare for the worst scenario.
อันนี้เนี่ยเป็นราวนะคะที่เป็นของอีเกียนะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาจากอีเกียซื้อมาจาก Shopee นะคะ งงไหมก็คือตอนนั้นที่ไปซื้อราวที่อีเกียมันใกล้จะถึงเวลาปิดแล้ว แล้วไปได้ราวเล็กมา แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะพอดีกับระยะความกว้างของผนังหรือเปล่า แต่ก็เสี่ยงเอามานะปรากฏว่ามันแคบไป ก็เลยซื้อมาใหม่ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบอยู่ ต่างจังหวัดหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้อีเกียอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะมันจะเป็นราวที่สามารถยืดได้หดได้นะแล้วก็เอาไว้ค้ำกำแพงอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเจาะผนังแล้วก็มีอันนี้เป็นม่านในห้องน้ำนะซื้อมาจากอีเกียเหมือนกันกับห่วงของเขาเองเลยนะจ๊ะนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาร้อยไอ้ม่านอันเนี้ยก่อนที่จะไปติด
Oh no, I gave my heart away, went a bit too far, so wrong. Oh no, open up my soul, but babe, how could I know you're cold? Shame on you, should have seen what you were like. Dangerously nice. You got me all lost.
จะเห็นว่าเรามีขวดแชมพูอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาพวกขวดแชมพูอะไปถ่ายใส่ขวดที่ซื้อมาใหม่นะคะ แล้วก็เอาตะแกรงมาติดเอาไว้นะ จะได้แบบเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นขวดสีชาที่เราซื้อมาจากโฮมโปรนะ ก็เดี๋ยวจะเอามาถ่ายพวกแชมพูแล้วก็ครีมนวดลงไป
I guess you fooled me once, but I ain't falling twice. All lies. Oh Lord, I ain't gonna run. My rise has just begun. I'll shine.
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาแปะแยกขวดแชมพูกับ conditioner นะคะ อันนี้ก็ปริ้นมาเองนะ แต่ว่ามันเป็นสติกเกอร์ธรรมดาไม่ได้กันน้ำก็เลยเดี๋ยวเอาก๊อตเทปใส่อันนี้เนี่ยมาแปะทับลงไปอีกทีหนึ่งนะ
So blind, you got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost. Surviving. Now you're all gone, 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 my friend.
นี่คือโฉมหน้าของห้องน้ำที่ได้รับการจัดระเบียบใหม่
I'm still proud. I never lost it. I never lost it. I never lost it, baby. Will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. Baby, what goes will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. I never lost it, baby.